สวัสดีค่ะได้มีโอกาสพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเทศก,กาลคริสต์มาสวันนี้นะคะจะมาเสนอเมนูพานาคอตต้าสตรอเบอรี่แอนด์เลมอนบายดัชชี่ค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะโยเกิเกร์ตดัชชี่รสอริจินอลเมนูนี้ทำง่ายมากๆแค่มีโยเกิร์ตดัดชชี่ก็อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลานะคะขั้นตอนต่อมานะคะคจะเป็นการทำหน้าของพานาคอต้ากันค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมากนะคะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็อร่อยด้วยต่อไปเราจะมาแต่งหน้าด้านบนให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็หน้ากนยิ่งขึ้นที่ไปทำเมนูี้กิ ส่มากจะทำเป็นลาบครับโยเกิร์ตดัชชี่มีประโยชน์อย่างเดียวไม่พอนะครับยังสามารถที่จะทําเป็นเมนูแบบอร่อยอร่อย,ออยสีสันก็สวยงามแบบนี้ออกมาง่ายๆนะครับพานาพัตต้าทำได้ที่บ้านแค่คุณมีโยเกิร์ตดัชชี่ครับดัชชี่ทุกวันดีทุกวันครับ อร่อยมากๆเลยนะคะอยากเปลี่ยนจากสตรอเบอรี่เป็นผลไม้อื่นๆก็ได้นะคะโยเกิร์ตดัชชี่ออริจินอลแล้วก็เปลี่ยนเป็นรสชาติใหม่ๆอื่นๆได้เช่นกันค่ะเมนูง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมไปทำกันที่บ้านได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เทศกาลเฉลิมฉลองเต็มไปด้วยความสุขกัความสนุกสนานด้วยค่ะดัชชี่ทุกวันดีทุกวัน